อ่ะมาชมช่างดมครับ ถึงไหนแล้ว วันนี้ใช้เดียวครับ ชื่อจะเกตีรอย เออน้องบ้านรุยรอยเต้เนาะชื่อจะเกตีตุวัด กำลังตั้งอยู่ครับ นี่ มือเตาสะอาดอ่อเลย น่าลอง โครงโครง วันรันไรไงเนี่ย รันเสก
อืม
ฮะ
ใส่เลย
เสกเลยกูละเงียเลย รันเสกเลยจ้ะ
ว่ามัน สุดให้แรงเลย
ผ่านเอราวัณ ติงอันนี้จะมาของได้เดินกรองยืงมาเลยกรองเครื่อง ของเทเลอร์เมียนมือมือหนึ่งนู้
มีแล้ว
มีแล้วใช่ไหม โอ้เจียงอีกสั่งหอย
เช็ควาล์ว
มา
ฝืดขนาดนี้ ถ้าเป็นหกล้อสิบล้อนะวิ่งกระชูดนะเนี่ย
อ่ะ
เออ
อืม
วาล์วแค่สัมผัสว่า แต่มันจะออกเสียงดังหน่อย
อืม
แต่รถมันจะแรง
รถมันจะแรง
อืม
อืม
ติดเครื่องเริ่มแรกมันจะดังหน่อย พอน้ำมันเครื่องขึ้นมาเลี้ยงเต็มก็ เงียบ
เงียบอืม
สเต็ปเลย สเต็ปช่างดมเลย
<laughs> เจ็บช่างดม อันนี้ช่างดึงเหรอ <laughs> ช่างดมช่างดึง
ช่างโดย
อะไรช่างมิกเลยฮะคลายละหายเลยโอ้
ช่างวิกไม่ได้มา
โอ้ยช่างมิกโน
ช่างวิกไม่ได้มา
ช่างมิกเปิดน้ำมันทิ้งหนี้เลยวะ โอ้ ยอมเลยช่างมิก
เท่าแกมีปั๊ม
โอ้ย
เท่าแกมีปั๊มมา
ชื่อก็บาเลยเสียงดังรัวตางบาน โอ้ย
ฮะ
เธอโอ้ยมันโรคขมเหนื่อยเต๋อ
ถ้าแก มีหัวใจกลัวทำไม
เกือบยังช่าง เหลือกี่สูบ
อืม
พรุ่งนี้ได้ฟังเสียง
แบบ ชัวร์ๆไป
ครับ ช่างบอกว่าเอาแบบชั่วๆไปเลย
แรงแรง
ชัวร์ๆ
แรงแรงไปเลย
<laughs> แรงๆไปเลย